ค่ะเมื่อกี้ก็ลองกินแล้ว สรุปว่าโอเคนะคะ ใครที่ชอบเมนูประมาณนี้ก็ ทำตามได้นะคะ เอาไปปรับเปลี่ยนได้ค่ะสำหรับพริกของใครที่มันมียอดเยอะๆ เอามาทำกับข้าวได้นะคะร่วงเต็มใต้ต้นเลยนะคะ นี่ค่ะ ซันมาซันมามือใหม่หัดปลูกผักนะคะ ปลูกพริกแล้วมัน ไม่สุกค่ะ มันมันไม่เป็นพริกสีแดง พอมันเริ่มเขียวสักพักยังไม่ทันเขียวจัด มันก็ร่วง นี่ค่ะเป็นแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็เป็นเหมือนกันทุกต้นเลยค่ะ เมื่อกี้ดอกมันป้อมๆนะคะ อันนี้ดอกเรียวๆ ดอกเรียวๆก็เป็นค่ะ นี่ค่ะ ร่วงเต็มใต้ต้นเหมือนกัน หนึ่ง สอง สาม นี่นะคะ ให้ดูใกล้ๆค่ะ ต้นนี้ล่ะ ต้นนี้ก็ร่วงเหมือนกันค่ะ นี่เหมือนจะดกมากเลยนะคะ นี่ค่ะ มีร่วงอยู่ใต้ต้นด้วย ฝั่งใกล้ๆต้นฝั่งนี้ก็มี นี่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  ไม่มีพริกแดงเลยนะคะ ต้นนี้ก็ไม่แดง ต้นนี้ก็ไม่แดงค่ะ เหมือนจะดก นี่ ถ้ายอดพริกมันกินอร่อย ถ้ายอดพริกมันกินได้ เดี๋ยวก็คงจะเปลี่ยนเมนูเลยนะคะ เปลี่ยนเมนู <laughs> เดี๋ยวก็คงจะเปลี่ยนแนวจากที่ว่าปลูกพริก ตอนนี้ตัดยอดหมดแล้ว ปลูกพริกไว้ขายพริกเนี่ยก็คงจะเป็นปลูกพริกกินยอดแล้วค่ะ เดี๋ยวขออนุญาต ไปทำกับข้าวแป๊บ นี่นะคะกะทิเตรียมพร้อมค่ะ อันนี้ พริกที่ซื้อมา อิจฉาจังเลย แดงดีดีเขาไม่รู้ปลูกยังไงเนาะ ที่ปลูกเองไม่แดงเลย แถมยังร่วงหมดอีกต่างหาก ซันมาซันมามือใหม่หัดปลูกผักนะคะ ทำกับข้าวแป๊บค่ะ น้ำกะทิเดือดแล้วค่ะ ผักก็พร้อมค่ะ มันจะฟินไหมเนาะ มีความรู้สึกว่า มีความรู้สึกว่าไข่น้อยไปก็เลยเพิ่มอีก ใกล้จะได้ฟินแล้วค่ะ นี่ค่ะ เมนูนี้คือเมนู เมนูยอดพริกต้มกะทินะคะ คนอื่นอาจจะเคยกินหรือว่าไม่เคยกินแต่ว่าสำหรับซันมาซันมามือใหม่หัดปลูกผักนะคะ มื้อนี้เป็นมื้อแรกค่ะ ตั้งแต่เกิดมายังไม่เคยกินเลยนะคะ ค่ะเมื่อกี้ก็ลองกินแล้ว สรุปว่าโอเคนะคะ ใครที่ชอบเมนูประมาณนี้ก็ทำตามได้นะคะ เอาไปปรับเปลี่ยนได้ค่ะ สำหรับพริกของใครที่มันมียอดเยอะๆ เอามาทำกับข้าวได้นะคะ แล้วก็มันน่าจะ มันน่าจะแกงเลียงอร่อย กับอีกเมนูหนึ่ง ผัดน้ำมันหอยก็น่าจะอร่อยมากนะคะ ลองทำกันดูค่ะ หรือว่าใครที่ใช้เมนูนี้เป็นประจำก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้นะคะ แนะนำเมนูใหม่ๆได้ค่ะ ซันมาซันมามือใหม่หัดปลูกผัก ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมกันจนจบนะคะ ตอนนี้ก็ขออนุญาตกินข้าวแป๊บ ขอบคุณทุกคนที่รับชมค่ะ